สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
มาเร็ว
อยากไปค่ะ อยากขึ้นรถ อยากขึ้นรถ
มา เห็นไหม
ถ้าเป็นมอไซค์มันจะขึ้น แต่อันนี้เกรงใจค่ะ ไม่ขึ้น วันนี้จะพาคุณยายไปหาหมอนะคะ
ไม่ได้นั่งบุญเลย
โน่นไปขึ้นมอไซค์โน่นนี่ ไปแม่ลูฟี่ไปขึ้นมอไซค์
มันมีเฮิรนกับมีแมนมอไซค์ค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหขึ้นรถซะแล้ว ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เห็นไหมเร็ว
อย่ามันไปนำยะดอก ไม่ต้องไป จะพาไปหาหมอไม่ต้องไป
เอาพานมาหาหมอพร้อมนี่
จะพายายไปหาหมอ
พามาไปหาหมอพร้อมนี่
ไม่ต้องพาไปละเดี๋ยวเอายามาเสื้อให้มันอยู่เฮือน เอายายแล้วละบอ
หลายหลายคนเลย
พาคุณยายไปหาหมอนะคะ
มักใหญ่ โอ้ยเอาไว้นี่ก็ไม่เหีเลยมางุนเนาะ
เอาเสื้อกระเป๋าไว้ยาย ได้ป่ะถุงเสื้อนะ
ไหน
เออเสื้อถุงเสื้อไว้ละปะ
นี่ ไป
มันมีเหตุดอกเสื้อถุงเสื้อไว้
จักชิรู้อันเข็มขัด ได้อยู่ไหนเนี่ยเอามาคัดผงซื้อ
แม่ลูกพี่ไปนำ
ไม่ต้องเอาไป
หรอ
ไปหาหมอมันยะได
เอาผู้ไป
บอกลูกฟี
โอ้ยเรามาไปอยู่รู้ดิ ไข่ห้องนี้เขาเฮาเขาหือ
ไปเข้าบ้าน
กูเจ็บแล้วเนาะ
อยากจะไป
เอ็ดแห้งกระโดดลุงกุ้งกุ้งลงนี่
เอ้
ขึ้นรถยาย
ที่แม่ไม่ขึ้นก้อนว่ะ
มีแล้วเอายายเห็นก่อน
มันบ่รู้ว่ามีบ่
ยายหนังนาหรอวะ
เห็นทางหนังนานั่นละยายเห็นหนังนาเออ
หนังนี้บ่
มาทางขึ้นก้อนเลยอีแม่
ไงเอามาไงเอามาเลย
เท่าขึ้นก้อนเนี่ยมีแต่วงขึ้นใด
แล้วว่างับเพื่อกันแล้วพันเลยคนใดเนาะเอาเว้ย
อ่ะสัน
เออ นั่นแหละ
เออ
ไม่ถ้าในหุ่นไหน
ขึ้นได้อยู่สักคอยขึ้นแล้วนะ
นะครับนี่ผ่านเลยบอก
เน่เน่
มีหาดจับรถ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
จับไปเลยก็มีหาดจับรถ
อึ๊บ
ยันมันหัก
นี่แหละฮัก
เอานะเอาแม่
พี่เลยนะ
เอาแม่
มาแล้วได้ซอกเขาแล้ววันนี้ผีเขาแล้ววันนี้
ไม่
ไปหาหมอกันนะคะ
เจอบลูทูธเรียบร้อยนะฮะ
อ่าลูกพี่เด้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดา
มันอยู่สิเลอเป็นห้องล้อรถหรือบ่
แฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ห้องไปป่าแล้ว